สวัสดีครับผมนายสุทธิสุขเมืองครับอยู่ระดับชั้นปวสครับไฟฟ้ากำลังเลขที่สิบเก้าครับ
สวัสดีครับผมนายศักดิ์ สยามท้าวครับอยู่ระดับชั้นปวสไฟฟ้ากำลังเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ชุดฝึก Inverter ควบคุมการทำงานของมอเตอร์นะครับ ที่มาและความสำคัญในปัจจุบันระบบของไฟฟ้ามีบทบาทสำคัญในภาคอุตสาหกรรม และงานระบบอัตโนมัติต่างๆ โดยเฉพาะ Inverter ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมความเร็วของมอเตอร์ ผ่านการปรับความถี่และแรงดันของไฟฟ้ากระแสสลับ
ครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะมานำเสนอการต่อ Inverter ครับ เรามีการต่อใช้ Inverter ให้นักศึกษาได้ ฝึกการต่อนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำการต่อที่ เริ่มแรกเราจะต่อที่แจ็คที่ เอส ซี เข้ากับ เอส สอง แล้วก็ เอส หนึ่ง นะครับ จำรวมกันแล้วก็ U เข้า U แล้วก็ V เข้า V W เข้า W ครับ In Input เข้ามอเตอร์นะครับ ต่อมาพารามิเตอร์ที่ แปดสิบสี่ นะครับ เราเรากดเซตนะครับเป็นการปรับความถี่นะครับหรือปรับเฮิร์ตของมอเตอร์ครับ ซึ่งมอเตอร์ประเทศไทยใช้อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตนะครับแล้วกดเซตได้เลย แล้ว ต่อมาเราจะมาปรับค่า overload ของมอเตอร์นะครับ ซึ่งปรับไปที่พารามิเตอร์ที่เก้านะครับ กดเซตนะครับ เราจะปรับค่า overload ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ให้คล้องจองกับมอเตอร์นะครับ แล้วกดเซตได้เลยนะครับ พอปรับได้ตามที่เราต้องการแล้วครับให้มอ Inverter คล้องจองกับมอเตอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วเราจะมาเปิดการทำงานกันนะครับ ซึ่งก่อนเปิดการทำงานให้ปรับไปที่ พี ยู นะครับแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับ ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ